ให้ดูความน่ากินกันใกล้ๆจ้ะ เนื้อติดมันมาแบบนี้นะจ๊ะ กับพริกกับกระเทียมฉ่ำๆแม่น่ากินมาก
ไหนมาลองซิเนื้อแดดเดียวเห็นเป็นกระแสเหลือเกินทำกันเต็มหน้าฟีดไปหมด
นี่อันนี้เราสั่งมาของ151นะเป็นเนื้อแดดเดียวเราสั่งมาแบบติดมันกับไม่ติดมันนะ
ใช่เป็นแบบเนื้อล้วนกับติดมันอย่างนี้แล้วทีเด็ดของเราเลยก็คือนี่ใส่พริกกระเทียมจะเพิ่มความแซ่บ
อันเนี้ยทีเด็ดเลยบอกให้
นี่อันนี้จะเป็นแบบเนื้อล้วนนะซองหนึ่งเขาก็จะประมาณแบบ2
โอ้ยดูสิ
ขีดอย่างนี้
200 กรัม200 กรัมพูดให้เข้าใจ่ง่ายๆประมาณนี้ดูสีสันน่ากินมากอันนี้เขามีฮาลาลด้วยนะแม่นะ
ใช ใช่นี่ให้ดูอะสัญลักษณ์ฮาลาลแบบนี้นะเผื่อว่าพี่ๆที่เป็นอิสลามเนาะหรือว่าใครแบบไม่ทานหมูอะไรเงี้ย
อันนี้อร่อย
ความมันแทรกเนาะจริงๆอะเขามีให้เลือกเอาแบบมันล้วนก็มีนะเธอโอ
แล้วค่อยไปขี้ในกระทะอีกทีนึง
้ย
โอ้ ลงมาในกระทะอันนี้ใช้ไฟกลางๆนะไม่ต้องแรงมากนะ
โหเธอ ใช
มันเป็น่เนื้อแดดเดียวไงคลี่ๆหน่อยแม่คลี่ๆหน่อย มันเป็นเส้นๆมานะอันนี้นะ
คือเราเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซไงมันเลยยังแข็งอยู่นิดนึงแล้วสองอย่างนี้คือขาดไม่ได้เลยจ้ะใส่ไปเลย
พริกกับกระเทียมนะแม่เนาะ
นี่ ใช่คือพอทำสูตรนี้แล้วมันแซ่บอ่ะก็เลยแบบติดใจดูอันนี้เราก็ทอดพอกระเทียมแบบมันแตกหอมนะทุกคนหรือจริงๆถ้าใครชอบกระเทียมกรอบอะไรเงี้ยก็ทอดไว้อีกสักพักหนึ่งก็ได้แต่เรากลัวเนื้อมันจะเหนียวไปกลัวเนื้อมันแห้งโอ้โหนี่พริกกระเทียมยั่วๆเลย
คน <laughs> มันฉ่ำๆแบบนี้จ้า
ปิดท้ายด้วยพริกกระเทียมแบบทีเด็ดแบบนี้โอ
โรย้ไปหู
ยเธอดู กินก็คือง่ายๆกับข้าวสวยจบเลยนี่แล้วขอโรยกระเทียมไปหน่อยจ้าโอ้ยดู
กระเทียมเจียวมากรอบๆนิดนึงนะ
ใช่ คือมันหอมพริกกระเทียมอ่ะแล้วเนื้อเขานุ่มกำลังดีเลยมีความเค็มๆนิดๆ
ไป ทำมาเป็นแดดเดียวเนาะปรุงมาให้แล้ว
ใช่เธอ
ใครที่ชอบติดมันไม่ติดมันก็เลือกเอานะแต่อันนี้เราทอดผสมกันไปเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
ไปฮะ มันให้เคี้ยวแบบกรุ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 บหนึบหนึบอ่ะ
เธอเอาจริงไหมส่วนตัวเขาชอบตรงมันมากนี่ให้ดู มันจะฉ่ำมากแล้วมันหอมอ่ะ
แค่เธอแบบเนี่ยเธอนั่งกินในกลิ่นหอมมากแนะนำว่าไม่ต้องทอดนานมากเนาะเนื้อมันกำลังนุ่มๆเนาะไม่แห้งเนาะแม่เนาะ
ใช่จริงๆก็แล้วแต่คนชอบก็ปรับไฟเอา
เนาะ
ค่ะ
เป็นไง วันนี้คือสะใจดังแล้ว
คือ สะใจมากแล้วทำกินเองอ่ะมันจะใส่อะไรเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ
แบบนี้ติดมันมาหน่อยๆฮะ ใครอยากตามไปลองนะนี่เขาได้ชื่อเนื้อแดดเดียวบาย151นะทุกคนอย่างที่เราซื้อมาจะมีแบบติดมันกับไม่ติดมันนะอย่างที่บอกนะอันนี้ซื้อมาถุงเท่าไหร่
ทั้งหมดอ่ะ4 ถุงประมาณ350 บาท
350 บาทเนาะประมาณนี้นะ
ใช่แล้วดูเธอชอบมากนี่
เดี๋ยวเก็บไว้กินเย็นนี้ต่อได้ด้วย <laughs> แช่เย็นไว้ก่อน
ทอดทีเดียวคือกินได้ทั้งหมู่บ้าน <chuckles>